ชาวราศีมังกรมักจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความมั่นคงรอบคอบ เพราะเรามักจะเป็นคนที่อดทนอดกลั้นสู้งานหนัก ไม่ชอบตัดสินใจหรือใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความสุ่มเสี่ยงจนเกินไป ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวมังกรนั้นได้จรย้ายสู่เรือนภพวินาศสถานการณ์ทางด้านอารมณ์ความคิดของชาวมังกรในเดือนพฤศจิกายน เพราะเรามักจะค่อนข้างเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับสังคมหรือสิ่งแวดล้อมใครหลายคนชาวมังกรมักจะมีอาการห่อเหี่ยวท้อแท้กับสถานการณ์ชีวิตที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ สิ่งที่ชาวมังกรจะต้องพยายามเตือนตนนิดหนึ่ง อย่าพยายามเป็นคนที่จับจดในอารมณ์ความคิดเชิงลบจนเกินไป ถ้ามีเวลาว่างชาวมังกรควรพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไปสถานที่ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติบ้างก็ดี ในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวมังกรใครหลายคนอาจจะอยากร้องเพลงพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ ก็คือเพลงอยากอยู่เงียบๆคนเดียวจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญชาวมังกรในเดือนพฤศจิกายนก็คือการเสริมสร้างกำลังใจและการเพิ่มทัศนคติในเชิงบวกมากขึ้น ในช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนยาวไปถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายน ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศได้ตำแหน่งเกษตร สถานการณ์ในชีวิตของคุณจริงๆชาวมังกรไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดนะครับ ไอ้ส่วนใหญ่ที่มันเลวร้ายมันเนื่องจากความคิดของคุณเองซะมากกว่าถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนชาวมังกรอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเชิงชีวิต การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบ หมายรวมถึงการเปลี่ยนสถานะอะไรบางอย่าง ที่คุณอาจจะรู้สึกต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักระยะหนึ่ง แต่พอหลังวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป อารมณ์เซ็งๆเบื่อๆของคุณมันจะค่อยๆลดน้อยถอยลง ชาวมังกรบางคนนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน การหาทางเลือกในการเสริมสร้างพลังชีวิตพลังจิตใจ ด้วยการทำกิจกรรมเชิงศาสนาอาจจะเป็นเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้คุณมีสถานะจิตใจที่ดีขึ้นโดยเร็วก็ได้สำหรับคนค้าขายหรือนักลงทุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาของการดูท่าทีตลาดอยู่ ทำการค้าขายอะไรเอาแค่ประคองตัวไปก่อน ไม่ได้โดดเด่นในเชิงการค้าขายหรือยอดขายเท่าไหร่ ลูกค้าที่เข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนั้นไซนะครับ มักจะเป็นลูกค้าขาจรหรือลูกค้ารายย่อยลูกค้าเก่าของคุณ และที่สำคัญก็คือดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระยังกุมอยู่ในภพปุตตะอยู่ การลงทุนอะไรก็ตามนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปการลงทุนที่ใช้เม็ดเงินก้อนใหญ่อันนี้จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับ ชาวราศีมังกรผ่านไพ่พยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร Eight of Wands Eight Pentacles Nine Pentacles Seven Cups and King of Cups หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Eight of Wands ชาวลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนจิตใจของคุณมักจะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ ความคิดหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนการจับจ่ายใช้สอย หรือแม้กระทั่งประเด็นการสร้างอาชีพการสร้างรายได้อะไรก็ตาม การทำกิจกรรมอะไรที่มีความเกี่ยวเนื่องกับด้านการเงินนะครับ การค้าขาย อย่าเป็นคนที่ตั้งความหวังไว้สูงเกินไปคิดอ่านทำการอะไรต้องเผื่อใจไว้นิดหนึ่ง เป้าหมายที่คุณตั้งความหวังไว้คือหน้าไพ่ Seven Cup มันออกจากค่อนข้างอลังวังเวอร์ไปนิดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าสถานะพื้นดวงชะตาคุณไม่ดี แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังใจที่คุณคิดแค่นั้นเอง Two Cups The World Six Cups The Hierophant and Six Pentacles บรรยากาศความสัมพันธ์ในเชิงบุคคลนะครับระหว่างตัวคุณกับคนภายในครอบครัวหรือแม้กระทั่งบรรยากาศความสัมพันธ์ของตัวคุณกับบุคคลรอบข้างในที่ทำงานอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์กรณีที่ชาวมังกรนั้นนะครับเป็นสายงานผู้บริหารมีลูกน้องบริวารภายใต้การบังคับบัญชาหรือแม้กระทั่งประเด็นทางด้านบุตรหลานของคุณก็ตามมักจะมีนัยยะที่ว่าบุตรหลานของคุณจะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในแง่มุมทางด้านการศึกษาหรือผลประโยชน์หรือหน้าที่การงานก็ตามส่วนชาวมังกรที่มีลูกน้องบริวารนะครับในเดือนนี้จะบอกสั้นๆว่าลูกน้องให้คุณปรัชญาการใช้ชีวิตนะครับไม่ว่าชาวมังกรจะอยู่ในสถานะอาชีพอะไรหรือมีสถานะทางด้านการเงินอย่างไรก็ตามอย่าเป็นคนที่ตัดสินใจในการใช้เงินด้วยอารมณ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นการจะซื้อหรือการจะขายอะไรก็ตามต้องอ้างอิงบนเหตุผลจึงดีส่วนชาวมังกรที่มีความคาดหวังหรือความคาดหมายเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะครับถามว่ามีโอกาสจะได้มีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือไม่ผมว่าได้อยู่ครับดีอยู่แต่มันอาจจะไม่ได้อย่างที่ใจคุณคิดเต็มที่ผมตีให้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับชาวมังกรธาตุดินพฤศจิกายนเป็นอย่างไรครับ The Emperor The Magician King of Swords Eight Swords and the Justice หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ The Emperor The Emperor คือความมั่นคงและหน้าไพ่ The Emperor มันตามติดด้วยหน้าไพ่ The Magician ถ้าในเงื่อนไขหน้าที่การงานของชาวมังกรนะครับมีสถานะที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วจงพยายามรักษาสถานภาพความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานของคุณไว้คนค้าขายคนทำธุรกิจนะครับคุณแค่ประคองธุรกิจของคุณให้มันมีความมั่นคงมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะต้องมีการขยายหน้างานหรือการลงทุนเพิ่มเติมแต่ในยะที่สองนะครับเผอิญว่าหน้าไพ่ The Magician มันติดกับไพ่ King of Swords Eight Swords and the Justice The Justice คือการตัดสินใจและการเปลี่ยนแปลงที่มีความกดดันบางคนชาวมังกรที่อยู่ในสถานะพนักงานมนุษย์เงินเดือนประจำหรือแม้กระทั่งข้าราชการรัฐรัฐวิสาหกิจมักจะมีสถานการณ์คิดมากนะครับวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานค่อนข้างชัดเจนถ้าสถานการณ์ความเข้มข้นมากๆนะครับอาจจะถูกกดดันนะครับจากเจ้านายหรือแม้กระทั่งบริษัทของคุณให้เปลี่ยนสถานะการทำงานของคุณไปรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งถ้าในระดับเบาๆนะครับชาวมังกรบางคนอาจจะถูกกดดันให้ถูกโยกย้ายไปในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณอาจจะไม่ได้สมัครใจไม่พอใจก็ได้แต่ถ้ามันมีความเข้มข้นมากๆหน้าไพ่ The Justice มันติดกับไพ่ Eight Swords บางคนอาจจะถูกกดดันให้คุณออกจากงานก็มีหน้าไพ่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ผมว่ามันค่อนข้างเข้มนะครับ <laughs> Eight of Swords Eight of Wands Queen of Wands Two Cups and the World กรณีชาวมังกรนะครับที่เป็นคนทำงานอาชีพอิสระเป็นเจ้านายของตัวของคุณเองบรรยากาศตัวคุณนะครับหรือความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับเพื่อนคู่ค้าคนภายในองค์กรก็อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี แต่ที่ดีเป็นพิเศษก็คือชาวลัคนามังกรที่อยู่ในต่างประเทศหรือต่างแดน หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่ทำงานในบริษัทต่างชาติบริษัทจอยเวนเจอร์ร่วมทุน หมายรวมถึงชาวมังกรที่ทำธุรกิจที่มีความเนื่องกับสื่อไอทีนะครับธุรกิจการนำเข้า Import Export กลุ่มอาชีพดังกล่าวในเดือนพฤศจิกายนผมว่าสถานภาพการงานของคุณดีมาก และมันจะดีที่สุดนะครับถ้ากรณีชาวมังกรนะครับทำงานอยู่ในต่างประเทศต่างแดนงานคุณก็ดีนะครับเงินคุณก็ปัง จะบอกว่าภาพรวมหน้าที่การงานชาวมังกรนะครับมันมีความหลายหลากมาก แต่ที่แน่ๆนะครับในเดือนนี้ชาวมังกรจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงดีกว่าสายโสดชาวราศีมังกรที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนพฤศจิกายน สายลมหนาวคราวไกลห่างบางรักฉัน ทำไม่กันดุดผ้าฝันพลันสลาย อรุณชื่นคืนจากลารักมลาย รักกับกลายสายถูกเทเซหัวใจ เพราะอะไรความจริงใจไม่มีค่า เปลืองเวลาปาดน้ำตาหรือไฉน ชะตาฉันใหญ่ต้องช้ำอยู่ร่ำไป ณโหรารู้ใช่ไหมสายโสดครวญ ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันนะโหรา <laughs> จะบอกว่าการถูกเทไม่ใช่ความผิดหวังแต่คือการเผลอพลั้งไปมีใจให้กับใครที่ไม่เห็นค่าเราสายโสดหรือสายไม่โสดนะครับถ้าชอบแคปชั่นหรือกรประจำเดือนนี้ฝากกรุณาพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดมาด้วยแล้วกันผมอยากจะบอกสายโสดว่านะครับถ้าอยากรวยคุณก็ต้องบนกับไอ้ไข่แต่ถ้าคุณอยากจะเจอคนจริงใจฝากกรุณาพิมพ์สี่สี่สี่มาด้วยแล้วกันส่วนคนไหนอยากจะเจอคนจริงใจเร็วๆนะครับแล้วก็เยอะๆด้วย <laughs> จริงใจทางเลือก <laughs> ฝากกรุณารัวเลขสี่มาเยอะๆเลยครับเรามารุ้นครับในช่วงต้นลมหนาวแล้วสายโสดชาวมังกรจะมีโอกาสคบพบกับใครพอแก้อาการเหงาใจหรือไม่ Six Cup Eight Pentacle Five Pentacle Four Wands and the Justice หน้าไพ่ที่มีบทบาทความสำคัญนะครับก็คือหน้าไพ่ Four Wands and the Justice Four Wands คือเรื่องส่วนตัวคือครอบครัวของคุณและหน้าไพ่ Four Wands นั้นมันติดกับไพ่ Five Pentacle สิ่งที่มีความสำคัญของสายโสดชาวมังกรนั้นไม่ใช่เรื่องความหลงความรักอะไรเลยแต่มันคือการแก้ไขปัญหาสถานภาพทางด้านการเงินที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันนะครับแปลเป็นภาษาเอาเข้าใจง่ายชาวบ้านชาวบ้านก็คือการทำให้ครอบครัวของคุณมีรายได้ที่ดีมีความมั่นคงมีความผาสุกแต่ที่น่าสนใจก็คือหน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่หกถ้วยหกถ้วยคือบรรยากาศความสัมพันธ์นะครับของคนที่มีสถานะที่ด้อยกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็ได้มีความเป็นไปได้สายโสดชาวมังกรในช่วงลมหนาวพัดมาคุณอาจจะมีอาการแอบปลื้มใครก็ได้ที่มีอายุน้อยกว่ามันเป็นจุดสตาร์ทอัพเล็กๆนะครับแต่ยังไม่สามารถยืนยันเชิงความสัมพันธ์ได้ The Death Queen of Cup uh, Ten Wands Nine Cup and Eight Cup ห้าหน้าไพ่ชุดหลังนะครับสองหน้าไพ่ที่ค่อนข้างมีนัยยะความสำคัญก็คือ Nine Cup Nine Cup ก็คือรักซ้อนซ่อนรัก และหน้าไพ่ใบจบก็คือ Eight Cup Eight Cup ก็คือคนไม่มีแฟนพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตในช่วงต้นลมหนาวนะครับเดือนพฤศจิกายนนั้นไซสายโสดชาวมังกร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสถานะความมั่นคงทางด้านการเงินแต่ในจิตใจที่คุณอาจจะแอบปลื้มใครบางคนนะครับที่เขามีอายุน้อยกว่าแต่ในกรณีที่ชาวมังกรแอบปลื้มใครบางคนนะครับและคุณเริ่มเช็คโปรไฟล์ของเขาเขาน่าจะอยู่ในสถานะที่มีการคบหากับใครบางคนอยู่แล้วและหน้าไพ่ใบจบคือหน้าไพ่ Eight Cup สายโสดชาวมังกรนะครับที่มีอาการวูบวาบทางหัวใจว่าคุณแอบปลื้มใครนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดหนังมันค่อนข้างจบเร็วหลายคนสายโสดชาวมังกรนะครับอาจจะตัดพ้อกับตัวเองพอมีความรู้สึกดีกับใครเขาคนนั้นมักจะอยู่ในสถานะที่มีเจ้าของแล้วว่าสั้นจะบอกว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับโสดยาวไปชะนีไทยต้องทำใจนิดหนึ่งเรามาดูความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับคนที่กำลังคบหาแต่ยังไม่ได้ยืน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกันในเดือนพฤศจิกายนนั้น status ความรักจะเป็นอย่างไร The Strength Four Wands Knave of Wands The Hierophant and Eight of Swords The Strength เป็นหน้าไพ่ที่ส่งนัยยะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงความเชื่อมั่นที่มีต่อกันและกันสถานภาพความสัมพันธ์ของสาย หนึ่งจุดห้า มักจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์หลายคู่นั้นนะครับมักจะมีการเปิดตัวได้รับการยอมรับจากญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายก็ได้จะบอกว่าทิศทางความสัมพันธ์ของสาย หนึ่งจุดห้า ในเดือนพฤศจิกายนผมว่าค่อนข้างสดใส The Magician Two Wands King of Wands The Fool and Queen of Cup บรรยากาศความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับค่อนข้างชื่นรื่นหัวใจอันนี้สะท้อนจากหน้าไพ่ The Fool คือความสุขและความลันลาประกอบกับหน้าไพ่ King of Wands มันส่งสัญญาณว่าบรรยากาศของความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับหลายคู่หลายคนนะครับอาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนที่กำลังคบหากลายเป็นคนที่มีแฟน Occupy ดึกแล้วก็ได้และหน้าไพ่ใบจบเป็นหน้าไพ่ที่ดีมากคือ Queen of Cup คือไพ่แห่งความสมปรารถนาสาย หนึ่งจุดห้า นะครับหลายคู่หลายคนนะครับอาจจะเปลี่ยน status กลายเป็นคนที่มีแฟนไปแล้วจะบอกว่าความรักสาย หนึ่งจุดห้า ในเดือนพฤศจิกายนความรักมักสดใสเหมือนใจสองใจเดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์พะนะ <laughs> เรามาดูความรักสายมีคู่นะครับชาวมังกร <laughs> ในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร <laughs> เปรียบเทียบไปทั่ว <laughs> อ่อนนะ Ten Wands Eight Pentacles Seven Cups Nine Pentacles and the Hierophant เสถียรภาพความมั่นคงของครอบครัวอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์หลายครอบครัวนั้นชาวมังกรจะมีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ Three Wands Knave of Cups Eight of Pentacles The Devil and Six Cups หน้าไพ่ The Devil นะครับคือไพ่ราหู แล้วมันติดกับไพ่ Eight of Pentacles ผมตีเป็นสองนัยยะนะครับบางครอบครัวอาจจะมีโอกาสได้โชคลาภลาภลอยเข้ามาก็ได้ และนัยยะข้อที่สองนะครับหน้าไพ่ Six Cup มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็ก บางครอบครัวบางคู่นะครับที่มีสถานะภาพการคุมกำเนิด ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ระวังการคุมกำเนิดของคุณผิดพลาดก็ได้และประเด็นที่สามนั้นไซนะครับบางครอบครัวอาจจะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นว่าเราจะมีทางเลือกทางด้านธุรกิจหรือการสร้างรายได้เพิ่มเติมแบบวงเงินเล็กๆก็ได้นะครับอันนี้เป็นความคิดในเชิงสร้างสรรค์โดยภาพรวมความรักสายมีคู่นั้นนะครับผมมองว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหราโชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณเรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Death เป็นไพ่หมายเลขที่สิบสามนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งบางคนอาจจะชอบเลขแปลกๆก็ได้เจ็ดสามสามเจ็ด Six Swords เป็นไพ่หมายเลขที่หก หก สาม สาม หก สาม เก้า เก้า สามกันเหนียวเจ็ด หก หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดด้วยก็ได้ Knight of Wands นะครับทะเบียนรถยังน่าสนใจไม่จำเป็นต้องเป็นเลขทะเบียนรถคุณนะครับเลขทะเบียนรถไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว้าวจัดไป Seven Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่เจ็ดนะครับเจ็ดซ้ำและหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือหน้าไพ่ Three Swords หมายเลขสาม เจ็ด สาม สาม เจ็ดยังน่าสนใจ สาม หก สาม สาม เก้า เก้า สาม ก็ดูดีฝากแคปชั่นคั่นรายการนะครับสำหรับชาวมังกรที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย โอ้ my god แปลว่าพระเจ้าช่วยชาวมังกรคนไหนที่อยากจะรวยช่วยกรุณาพิมพ์ห้าห้าห้ามาด้วยกันส่วนคนไหนอยากจะรวยมากๆแล้วก็เร็วๆด้วยนะครับรัวเลขห้ามาเยอะๆเลยเรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Four Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่สี่นะครับ Five Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ห้า Two Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่สองนะครับสอง ห้า ห้า สอง สอง สี่ สี่ สอง The Moon เป็นไพ่หมายเลขที่สิบแปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด สอง สอง แปด บางคนอาจจะชอบ แปด ห้า ห้า แปด และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Ten Cups เป็นไพ่หมายเลขที่สิบนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ กันเหนียว สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ด้วยอีกคู่หนึ่ง กราบขอบพระคุณนะพวกเราชาวมังกรทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการชอบใครเราก็ต้องให้ใจแต่ถ้าชอบช่องณโหราและไซฝากกรุณากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตาปรึกษาทางนั้นเลิกยามหรือการเปลี่ยนชื่อนามสกุลมงคลก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ผ่าน คิว อาร์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวมังกรในเดือนพฤศจิกายน หลายครั้งคนเรามักแสวงหาความแน่นอนจนลืมไปว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้มีเวลาของมัน การเรียนรู้ที่จะพอใจในปัจจุบันมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขโดยไม่ต้องไปแสวงหาก็ได้ เป็นกำลังใจพวกเราชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน